ที่ท่าเรือทีมเยือนอยู่ในชุดขาว สุพนันบุรีรัตน์ได้จังหวะเปิดลูกนี้มาโดนหมงสกัดได้ แฮมิลตันโซเลสพักอกและลูกนี้กวาดยิง 1-0 ครับการท่าเรือทีมเยือนครับออกนำใน
จากนั้นครับ การท่าเรือขึ้นนำเป็น2-1ครับจังหวะต่อเตะมุมมาของทางวรชิต แล้วบอลเนี่ยโอ้โห
โอ้สายไม่มีเติมครับต้องรอแล้วครับมาแล้วบดินทร์เปิดจัดมาลูกนี้เอ้าแฮมิลตันได้กลับตัวยิงแล้วโอ้โห พลิกขึ้นนำ 2-1 ครับจังหวะกลับตัวยิงในกรอบเขตโทษของแฮมิลตันโซอาเลสครับ คืนมาสุพนันเบิ้ลสวยมากครับปกรณ์หลุดมาแล้วปกรณ์เปิดไปลูกนี้ชาร์จเรียบร้อยครับ 1-0 นะโอ้โห ลูกนี้ต้องบอกว่าลูกง่ายๆเลยครับของแฮมิลตันครับจังหวะครอสเข้ามาจากปกรณ์เปรมพัก ปกรณ์ยัดมาตรงนี้ชิงแล้วหลุดมาเลยครับทางด้านชิมุระปาดไปเสาสองเรียบร้อยครับโอ้โห คือเล็งแล้วนะครับแล้วตรงนั้นนี่แฮมิลตันครับวิ่งมาชาร์จ
ที่ประกรณ์เน้นการเปิดบอลที่แม่นยำของประกรณ์โยนข้ามกลับมาแฮมิลตันได้ยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โห สุดสวยจริงๆครับลูกยิงของแฮมิลตันโซอาเรสครับโรมลำมองหาเพื่อนอยู่เปิดมาทาเดลี่จับบอลแรกไม่ดีหลุดมาถึงแฮมิลตันเข้าซ้ายแล้วแปนิ่มๆเลยครับ โอ้โห
นนท์ม่วงงาม เลือกแบบไหนครับย่องย่องจ๊อกจ๊อกเข้าไปแล้วก็ยิงโอ้โหนิ่งจริงๆครับนำ
โอ้โห
2-1 ครับการท่าเรือ
โอ้โห
เท้าขวาเลือกหยอดมาลูกนี้นักโขกบอลเรียบร้อยครับ
โอ้โห
3-1 ครับ อู้จังหวะนี้ศิวรักษ์เองขาตายด้วยนะครับ โอ้โหเจ้าเวหาของจริงครับตัวเตะมุมครับชานุกูลเปิดมาลูกนี้แล้วยังไงพลิกได้ซ้ายยิงเรียบร้อยครับโอ้โหกองหลังบุรีรัมย์ไปยืนดูอะไรกันครับปล่อยให้แฮมิลตัน